มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นเรียกได้ว่าคลิปนี้ของอุ๋งอิ๋งกับซ้อนุชค่ะพี่น้อง คนแห่ดูเป็นล้านโอ้คลิปอีหยังนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องพากันแห่ดูคลิปนี้กันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะซึ่งกะเหมือนอารมณ์แบบเป็นคอนเทนต์ค่ะพี่น้องแต่เบิ่งจังหนึ่งแล้วกะเป็นชีวิตจริงจังซี่แหมเนาะพี่น้องเนาะซึ่งชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนะสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะคลิปหยังว่าติสิพา FC แฟนคลับหลายคนไปเบิ่งจักหน่อยสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะทุกคนก็สิเข้าใจเลยแหละค่ะว่าเป็นหยังยอดวิวของคลิปนี้จั่งได้เป็นล้านจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ใจเอาขนาดได้เป็นซ่อมพอตีสองคนมาขึ้น
มากินข้าว
ฝนตกแน่นไป
มา
ใจเอาขนาดได้เป็นซ่อมพอตีสองคนมาขึ้น
มากินข้าว
ฝนตกแน่นไป
มา
ใจเอาขนาดได้เป็นซ่อมพอตีสองคนมาขึ้น
มากินข้าว
ฝนตกแน่นไป
นั่นล่ะเป็นจั่งใดนะคะสิบ่ให้ได้ล้านวิวได้จั่งใดค่ะพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านซ้อนุชเนาะพี่น้องเนาะในคลิปที่ได้ขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งกันนั่นล่ะเป็นจั่งใดอารมณ์แบบเป็นชีวิตจริงเป็นเรื่องจริงนี่แหละค่ะพี่น้องก็แบบซ้อนุชก็สิเอิ้นอุ๋งอิ๋งมากินข้าวจั่งซี้แหมแต่ว่าสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนมักกวนมักหยอกวันเถาะ ตอนซ้อนุชกำลังสิย่างไปเอิ้นค่ะพี่น้องกำลังสิเปิดประตูอุ๋งอิ๋งแบบตั้งท่าแล้วเด้ค่ะพี่น้องตั้งท่ากำลังสิเก็บเกิบแล่นเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าอารมณ์แบบแม่เอิ้นกินข้าวแล้วก็แล่นหนีจั่งซี้แหมก็แบบเป็นเด็กน้อยแรงอุ๋งอิ๋งตอนนี้ถึงแม้ว่าสิ19ปีก็ตามหลายๆคนบ่คิดถึงอายุค่ะพี่น้องคันเว้าถึงว่าอายุ19ปีหลายๆคนสินึกถึงแบบเป็นวัยรุ่นนะคะเป็นวัยรุ่นที่แบบสิว่าจั่งใดล่ะเป็นวัยรุ่นที่ห่วงสวยห่วงงามมักไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่นำหมู่เนาะพี่น้องเนาะแต่19ปีสำหรับอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดก็แบบเหมือนเป็นเด็กน้อยอายุ14 15จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอากะนั่นล่ะอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งเมื่อสักครู่นี้เป็นจั่งใดนะคะยอดวิวของคลิปนี้แตกล้านค่ะพี่น้องแทบไม่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่แบบเป็นไวรัลสุดๆนะคะสำหรับแบบเฮ็ดคอนเทนต์บ่เฮ็ดกับไผค่ะพี่น้องคันมาเฮ็ดกับซ้อนุชขึ้นทุกคลิปแอดมินได้สังเกตแล้วยิ่งเฉพาะเป็นซ้อนุชจั่งซี้แหมแบบแม่เอิ้นลูกกินข้าวจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องแม่เอิ้นลูกกินข้าวอุ๋งอิ๋งแบบกระจอบจอบสิเปิดประตูยามใดน้อจั่งซี้แหมสิได้แบบฟ้าวหอบรองเท้าแล่นโอ๊ยจักแม่นเฮ็ดคือ นะคะ อุ๋งอิ๋งนี่เฮ็ดคือเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสำหรับคลิปนี้ FC แฟนคลับหลายคนกะมักแฮงนะคะ มักแฮง บางคนกะแชร์ บางคนกะนี่ล่ะกดไลค์ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าคลิปนี้ถล่มทลายนะคะ แบบผู้ใดเห็นผู้ใดกะพากันแห่แชร์แหม สะออนในความน่ารักในความเป็นตาฮักของน้องเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด ซ้อนุชนี่ถึงกับแบบ สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เข้าใจบ่คะพี่น้อง คนเป็นแม่แล้วก็มีลูกดื้อเนาะพี่น้องเนาะ ซ้อนุชนี่ถึงกับแบบไปบ่เป็นเลย บ่คิดว่าอุ๋งอิ๋งสิแบบหอบเกิบแล่นหนีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าเป็นสีสันค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คันน้องได้ไปฮอดโดมสาวน้อย บ่ต้องพูดถึงเลย น้องก็สิแบบมักไปป่วนผู้นั้น มักไปกวนผู้นี้ ก็ถือว่าเป็นรอยยิ้ม เป็นเสียงหัวเราะให้กับหลายๆ คนในองค์กรเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลายๆ คนพากันบอกว่า ผู้หญิงคนนี้แหละคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นละ เรียกได้ว่าซ้อนุชนี่ปลื้มบักคักเลยสำหรับลูกสาวใหญ่ผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่เรียกได้ว่าสุดภูมิใจในตัวลูกสาว ซ้อนุชเพิ่นกะเจาะเบิ่งเบิดนั่นนะคะพี่น้อง เพิ่นกะเจาะเบิ่งเบิดนั่นล่ะว่า อุ๋งอิ๋งแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ ไปไสแหน่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ ซ้อนุชก็ได้มีการเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆ แล้วยิ่งแบบมาทำคอนเทนต์ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจากที่ได้เบิ่งแล้วนี่แอดมินคิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะพี่น้องนะคะ แต่เป็นเรื่องจริงที่ตลกนะคะ อุ๋งอิ๋งชีวิตจริงน้องก็เป็นแบบนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นแบบเด็กน้อย ใสๆ ซื่อๆ วันเถาะนะคะ ถึงแม้ว่าอายุจะ 19 ปีแล้วนะคะ แต่หลายคนก็ยังมองว่ายังเป็นเด็กน้อยในสายตาอยู่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นละ FC แฟนคลับคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับคลิปที่ได้ขึ้นให้หลายๆ คนได้เบิ่งเมื่อสักครู่เนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นละค่ะพี่น้อง ในตอนนี้ก็เป็นช่วงของการฝึกซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าเทิงวง 1 เทิงวง 2 ซ้อมกันอย่างแบบสุดจัดค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนคือเต็มที่มากๆ วันเถาะนะคะ เพราะว่าใกล้แล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วค่ะพี่น้อง อีกประมาณ 7 วันเท่านั้นนะคะ เฮาก็สิได้เห็นโชว์ที่ศิลปินพากันซ้อมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่แหละเรียกได้ว่าในวันที่ 20 กันยายนนี้ค่ะพี่น้อง เป็นมื้อเปิดฤดูกาล แล้วก็เชื่อว่าอลังการยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงวันที่ 20 มื้อหนึ่งก็สิเป็นวันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 นี่ก็สิเป็นมื้อมีตติ้งนะคะ เป็นมื้อสังสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ สามารถให้ FC แฟนคลับหลายคนพากันแบบจองโต๊ะเพื่อที่สิ ไปร่วมสังสรรค์ในงานได้ ก็สิแบบเป็นการพบปะกับศิลปินแบบใกล้ชิดวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่ได้มีการจองโต๊ะไปนะคะ ก็เป็นอารมณ์แบบโต๊ะจีนค่ะพี่น้อง เป็นโต๊ะจีนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พอ 19 หลายคนบอกว่าสิไป 19 แล้วก็ 20 ต่อเนื่องเลย หลายคนว่าจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่หลายคนก็พากันวางแผนไว้แล้วค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะก็ใกล้แล้วก็อย่าลืมเตรียมทำมาลัยรอสำหรับศิลปิน เรียกได้ว่าสำหรับมื้อเปิดมื้อปิดฤดูกาลค่ะพี่น้อง ศิลปินทุกคนนั่นล่ะต่างชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นวันรวมพลังฮักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันรวมพลังฮัก หลายๆ คนก็ได้มาลัยล้นคอนะ หลายๆ คนก็ได้มาลัยแบบอาญะวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับในฤดูกาลนี้ค่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ากันว่ามีพระเอกคนใหม่เข้ามาก็คือทางด้านอ๊อฟ สุรพลเนาะพี่น้องเนาะ ก็มารอเบิ่งบทบาทเพิ่นนะคะว่าสิเป็นจั่งใด หลายคนมองว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสำหรับพระเอกอ๊อฟเพิ่นก็แบบบ่เคยเป็นพระเอกหมอลำมาก่อน แต่ว่าเพิ่นก็มาในสายนี่ล่ะ สายวัฒนธรรม สายนาฏศิลป์อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คือสิแบบมีความคุ้นชินอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มารอเบิ่งกันได้เลยนะคะว่าสิเป็นจั่งใด ยิ่งแบบคู่กับนางเอกอ๋อมแอ๋ม เชื่อโลดค่ะพี่น้อง เราสิแบบได้เห็นการแสดงแบบฟ้อนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ในปีนี้ ในฤดูกาลนี้นี่ก็สิเป็นเรื่องผ้าแดงนางไอ่ค่ะพี่น้อง มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใด แล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่สิกวนคักส่ำใดนะคะ ก็มารอเบิ่งกันวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมาลัยเปิดฤดูกาลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในตอนนี้ ก็ได้ไปแล้วล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกเวลาอีกบ่จักมื้อนี้ค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับสิดันได้พอ 2 ล้านบ่ ก็มารอเบิ่ง อันนี้ขึ้นอยู่ที่ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ